السلام عليكم ورحمة الله وبركاته นะคะนักเรียนวันนี้ก็คอลาจะทำคลิปสั้นๆนะคะสำหรับนักเรียนที่ไม่ได้เข้าเรียนในคาบของวันนี้นะคะเรามาดูกันเลยนะคะโอเคคอลาก็จะต่อจากเนื้อหาของเทอมที่แล้วนะคะเรื่องการบวกการหารโอเคนี่คือกติกานะคะกติกาสำหรับคนที่เรียน Google Meet นะอย่าลืมนะคะนักเรียนที่เข้ามานะคะติดตามงานและก็ความเคลื่อนไหวต่างๆ สามารถกดเข้าสแกนเข้าไปติดตามในกลุ่ม Facebook ได้นะคะโอเคคอลาจะโพสต์ on demand ใน Facebook นะคะแต่ว่าจะส่งลิงก์ไปใน Line นะคะคอลาจะไม่โพสต์วิดีโอ on demand ใน Line นะคะเพราะว่าถ้าเกิน 5 นาทีเนี่ย Line ไม่รับนะคะโอเคอ่านดูอาด้วยนะคะนักเรียนบิสมิลลาห์โอเคอันนี้เป็นเนื้อหาของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะโอเคส่วนอันนี้อันนี้จะเป็นภาพที่คอลาให้ไปที่พวกเราเรียนกันนะคะที่เพื่อนๆเขาเรียนกันไปในวันนี้นะคะเดี๋ยวคอลาลบก่อนก็จะเป็นรูปกระดาษนะคะรูปกระดาษที่นักเรียนคุ้นชินกันนะคะก็จะมีกระดาษทั้งหมดคือคอลาจะให้เพื่อนๆเขานับว่ามีกระดาษทั้งหมดเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆเขาก็บอกว่ามีกองของ100เนี่ยอยู่5กองนะคะก็คือ500นะ500แล้วก็มีกระดาษกองละ10เนี่ยอยู่3กองนะคะก็เป็น30มีกระดาษกองละ1แผ่น1แผ่นตรงนี้เนี่ย6แผ่นนะคะรวมแล้วก็ได้ทั้งหมดกระดาษ536แผ่นนั่นเองโอเคนะคะทีนี้ต่อกันเลยนะคะคือเราจะไปเร็วๆนะคะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นที่พวกเราเพื่อนๆนะคะเรียนไปในวันนี้ทั้งหมดเลยนะคะเรียนไปในวันนี้ทั้งหมดเลยแต่ว่าถ้าจะให้อธิบายจากของเพื่อนเนี่ยคอลาว่านักเรียนอาจจะงงนะคะคอลาก็เลยได้ทำชุดใหม่นะคะชุดใหม่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะชุดใหม่โอเคค่ะนักเรียนหลังจากที่เราได้รู้แล้วนะคะว่ามีกระดาษที่คอลาให้ไปเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่นะคะก็มีทั้งหมด536แผ่นนะคะโอ้ยนักเรียนวันที่คอลาขออภัยค่ะเดี๋ยววันที่8เนาะโอเควันที่8โอเคกระดาษทั้งหมดนะคะมี536แผ่นนะคะทีนี้เนี่ยก็มาดูสถานการณ์ปัญหาเลยนะคะสถานการณ์ปัญหาที่คอลาให้เพื่อนๆเราในวันนี้ไปนะคะก็คือมีอยู่ว่ามีกระดาษจำนวน536แผ่นเป็นกระดาษให้เด็ก4คนเท่าๆกันเด็กจะได้รับกระดาษคนละกี่แผ่นนะคะอีกครั้งนะมีกระดาษจำนวน536แผ่นแบ่งกระดาษให้เด็ก4คนเท่าๆกันเด็กจะได้รับกระดาษคนละกี่แผ่นนะคะคอลาก็จะให้พวกเราเนี่ยคิดวิธีการหาคำตอบ536หาร4ตัวเลขไม่ใช่น้อยเลยนะคะ536หาร4นะโอเคทีนี้แนวคิดร่วมกันของเพื่อนๆเราก็คือว่าที่เกิดในชั้นเรียนวันนี้นะคะก็คือว่าของเพื่อนของเราเนี่ยจะแบ่งกองก่อนนะคะแบ่งกองของ500ออกมานี่นะคะนี่กองของ500นะ กองของ500นะคะ กองของ500นะ เขียนไม่สวยนอกจากต้องซูมคลาซูมก่อน นะคะ500แล้วก็แบ่งกองของ10นี่นะคะสีเขียวนะคะเราใช้สีเขียวออกมาเป็นเท่าไหร่30นะ30แล้วก็กองที่เป็นหลักหน่วยนะคะกอง1แผ่นนะคะกองละ1แผ่น1แผ่น1แผ่นนะคะออกมาเป็นกี่แผ่น6แผ่น โอเคทีนี้นะคะ เพื่อนเราก็ ช่วยกันถกในห้องนะคะในห้องวันนี้นะคะในห้อง Google Meet วันนี้ว่าจะให้แบ่งให้เด็ก4คนเนี่ย ขอลาเสนอว่าให้ทำเป็นตะกร้าก็แล้วกัน ตะกร้าของเด็กที่1เด็กที่1เด็กคนที่1ตะกร้าของเด็กคนที่1นะคะเลข1คนละเบี้ยวอีกแล้ว ตะกร้าของเด็กคนที่1ตะกร้าของเด็กคนที่2นะคะ ตะกร้าของเด็กคนที่3แล้วก็ตะกร้าของเด็กคนที่4นั่นเองโอเค ทีนี้คอลาก็ถามพวกเขาว่า จะให้พวกช่วยกันแก้ปัญหาว่าเราจะแบ่งกองของหลักร้อยก่อนหรือว่ากองของหลักสิบหรือว่ากองของทีละแผ่นก่อนเพื่อนเพื่อนเราก็บอกว่าให้แบ่งกองของ100ก่อนค่ะคอล่าในห้องวันนี้นะ เขาก็บอกว่า500แล้วจะแบ่งยังไง เพื่อนเราก็เสนอว่าแบ่งเป็นกองทีละ100ครับคอล่าพวกเขาก็แบ่งเป็นแบบนี้ กองละ100ก็จะได้ว่าเป็น1กอง1กองของ100 2กองของ100 3กองของ100คอลาทำแนวนอนดีกว่า ทำแบบนี้ดีกว่า เผื่อจะได้เข้าใจมากขึ้นของ100เพื่อนๆเราเก่งมากเลยนะคะช่วยคอลาแก้ปัญหาได้เยอะเลยคอลาเบาไปเยอะเลย1กองของ100ก็จะได้ทั้งหมดกี่กอง จะได้ทั้งหมด1 2 3 4 5กอง500นั่นเองอายไหมเขาแบ่งออกมาเขาแตกออกมา แบ่งกลุ่มคอลาเขียนแบบนี้นะ แบ่งกลุ่ม แบ่งกลุ่มละ100แบ่ง กลุ่ม กลุ่มละ100เราก็จะได้ ดังชนี้นะคะพอได้ดังชนี้เนี่ยเพื่อนเราก็เอามาแบ่งให้คนที่1คนที่2คนที่3แล้วก็คนที่4เขาแบ่งยังไงมาดูกันค่ะนี่ อันนี้นะคะ มาไว้ตรงนี้ ก็ได้100ใช่ไหม ได้100นะคะแล้วก็อันที่2ตรงนี้ ก็แบ่งให้เพื่อน ได้เท่าไหร่ก็100เหมือนเดิม100นะเขียนด้วยนะ100นะ ชัดไม่ชัดเท่าไหร่นักเรียนซูมได้ซูมได้ไหมวิดีโอก็ไม่แน่ใจ ของ300เขาก็แบ่งให้คนที่3นี่เลยโอ้โหจุกไหมเนี่ย <laughs> แบ่งไป นี่นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายเพื่อนเราก็แบ่งไป เราไม่แน่ใจว่าวิดีโอยาวขนาดนี้จะอัปโหลดได้ไหม ใน Facebook อินชาอัลลอฮ์นะคะ ได้อินชาอัลลอฮ์ดูอาให้ด้วย อ่ะโอเค ทีนี้ก็หมดค่ะนักเรียนเห็นไหม1 2 3 4แบ่งให้แล้ว คนละ100ไปเลย คนละแพ็คแพ็คที่มี100แผ่นไปเลยอ่ะทีนี้มันติดอยู่ที่ว่า100เนี่ยทำยังไง100ทำยังไง ทำยังไงเอ่ย มีเพื่อนเราบอกว่าให้เอา100นี้มาแบ่งให้คนที่1 25แบ่งคนที่2 25แบ่งคนที่3 25แบ่งคนที่4 25แล้วก็มีคนถ้าอย่างเงี้ยก็จะได้ครบ100แต่มันจะไปติดตรงที่30 30ต่อแบ่งคนละ10 10 10ก็คนนี้ก็ไม่ได้ เพื่อนเราบางคนก็บอกว่าแบ่งคนละ50เขาล่ะแบ่งคนละ50ก็หมดแล้วแหละ100แต่ก็มี2คนที่ไม่ได้ต่อ อ่ะทีนี้เพื่อนเราก็บอกว่าให้เอา100เนี่ย แบ่งเป็นกองละ10เลยเขาล่ะโดยรวมกับของอันนี้ เอาเศษตรงนี้ค่ะนักเรียนไปรวมกับตรงนี้ อ่ะก่อนที่จะไปรวมเนี่ยขอละเอียดเพิ่มเติมนิดนึงตะกี้500ใช่ไหมคะนักเรียนแล้วก็แบ่งให้เด็ก4คนใช่ไหมแสดงว่าเราใช้500หาร4นะ อ่ะ500หาร4เราจะเขียนตรงไหนดี เขียนตรงไหนดีเอ่ยเอาตรงนี้ดีกว่า นี่เขาเอา500 500แบ่งให้เด็ก4คนก็จะตกคนละเท่าไหร่นี่คนละ100นั่นเองนะคะตกคนละ100เห็นไหมแต่ว่าด้วยตัวเลขตรงนี้นะคะ ตอนที่เพื่อนเราถกเนี่ยเขาบอกว่าตัวเลขตรงนี้มันยาวมันเยอะไป ให้ทำเป็นแบบนี้ดีกว่าคอล่าเขาก็บอกคอล่าว่าเอา5หาร4ก็ได้1มันต่างกันตรงไหนหรือว่ามันเหมือนกันยังไงคอล่าจะอธิบาย5ตรงนี้นะคะนักเรียน5ตรงนี้คือ5กองของ100นี่ตรงนี้ค่ะ นี่ไง1กองของ100 2กองของ100 3กองของ100 4กองของ100 5กองของ100ก็เท่ากับ500นั่นเองเพื่อนเราก็เขียนเพิ่มเติมว่าเอา5หาร4โดย5เนี่ยก็คือ5กองของ100หรือว่า5กลุ่มของ100นั่นเอง ของ100แล้วคอลาก็ถามเพื่อนๆว่าถ้าคอลาให้โจทย์500หาร4กับ5หาร4นักเรียนคิดว่าแบบที่1หรือแบบที่2แบบไหนหาง่ายกว่าเพื่อนเราก็บอกว่าเอาแบบที่2คอลาเพราะเป็นตัวเลขน้อยๆแต่เราต้องรู้ว่า5ตรงนี้ ไม่ใช่5ที่เป็นหลักหน่วยนะแต่คือ5กองของ100ซึ่งก็คือ500นั่นเอง ทีนี้เราก็แบ่ง5กองของ100เนี่ยให้4คนตะกี้ก็จะได้ตกคนละ100 100ตรงนี้เราต้องรู้นะคือ1กองของ100 1 กองของ 100 นั่นเอง จริงๆ กว่าจะถึงตรงนี้ในห้องเราวันนี้ถกกันนานมากนะคะ คุยโต้ตอบกันแสดงแนวคิดกันนานมากนะคะ สรุปก็คือได้แบบนี้มานะนี่ก็สรุปว่าเอาคนละ 100คนละ ส่วน 100 อันนี้นะคะทำยังไงเพื่อนเราทำยังไง 100 ตรงนี้เพื่อนเราแตกมาเป็นหลัก10แตกมาเป็นหลัก10เราจะใช้ปากกาสีอะไรดีเราจะใช้ปากกาสีเขียวนะคะ100เนี่ยมันจะเหลือเศษใช่ไหมทำยังไงดีตรงนี้ เพื่อนเราก็บอกว่าให้แตกออกมาแบ่งกลุ่มเลยค่ะล่ะแบ่งกลุ่มแล้วนะแบ่งกลุ่ม แบ่งกลุ่มกลุ่มละ 10เรามาแบ่งกันดูแบ่งกลุ่มกลุ่มละ 10เนี่ยจะได้กี่กลุ่มจาก 100 นะนี่คอลาเอามาจากนี้นะ100 ตรงเนี้ยจะแบ่งออกมาเป็นกลุ่มละ 10เนี่ยดูซิมันจะได้สักกี่กอง10 1 กอง 2 กอง 3 กองของ 10 4 กองของ 10 5 กองของ 10 6 กองของ 10 7 กองของ 10 8 กองของ 10 9 กองของ 10 10 กองของ 10 นี้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100โอเค 100 นักเรียนนี่ไง อันนี้มาจากไหน มาจากนี้นะคะ ที่เหลือตะกี้อะเพราะว่าเราได้ 5 กองใช่ไหม แบ่งให้เพื่อนคนที่ 1 100 200 300 400 ทีนี้เหลือ 1 กอง เหลือ 1 กองเราจะแบ่งให้เพื่อนไม่ได้ เราต้องเอามันออกมาจากถุงออกมาจากแพ็คก่อน เพราะว่าถ้าไม่ออกมาจากแพ็คแสดงว่าต้องมีคนใดคนหนึ่งอ่ะได้กองละ100ไปอีก 3 คนอ่ะไม่ได้ เราก็เลยต้องแบ่งกลุ่มกลุ่มละ 10เอา 100 แตกออกมาเป็นนี้เลยค่ะเดียวกันนะ แตกออกมาก็ได้ 1 กอง 2 กอง 3 กอง 4 กอง 5 กอง 6 กอง 7 กอง 8 กอง 9 กอง 10 กองตรงนี้เท่ากับ 100 10 กอง แล้วก็ไปรวมกับอันนี้ด้วยนักเรียนเอาไปรวมกัน 10 กอง 11 กอง 12 กอง 13 กองนักเรียนขอลาจะเอามารวมนะ เอามารวมกัน เอามารวมขอลาขอวาดนะ1 กอง 2 กอง 3 กอง เดี๋ยวนักเรียนงงว่าอันนี้มาจากไหนนะคะ อันนี้ก็คือกองตรงนี้นะคะนักเรียน กองตรงนี้มาจากนี้นะ เอเราจะวาดไปยังไงดี วาดไปยังไงดีเอาวาดไปอย่างนี้ก็แล้วกัน นี่นะ มาจากตรงนี้นะ อุ้ยพลาดแล้ว นี่นะ3กองโอเคไหม คอลาเพื่อนๆเขาแตก10 10ตรงนี้นะคะเป็น10กอง เห็นไหม10กองแล้วก็มันเหมือนกันไงกับ30เนี่ยเขาเลยเอามารวมด้วยเอามารวมกับ30นะคะอันนี้นะก็คือเอา100นี่แหละมารวมกับ30ตรงนี้แต่แตก100เป็น10กองก็จะได้ทั้งหมดกี่กองจะได้ทั้งหมด1กอง2กอง3กอง4กอง5 6 7 8 9 10 11 12 13กองจะได้13กอง จะได้ กลุ่ม ละ10เนี่ยกี่กอง13กอง พอได้13กองแล้วเนี่ยทำยังไงนักเรียน พอได้13กองทำยังไงก็แบ่งให้เพื่อนกี่คน4คนแบ่งให้เพื่อน4คนนะคะ13กองแบ่งให้เพื่อน4คน แบ่งให้เพื่อน4คน เอาแบ่ง ให้เพื่อนนะคะ4คนจะได้คนละกี่กองดีเนี่ยทั้งหมดมี13นี่นะจะแบ่งให้เด็ก4คนเนี่ยคนละกี่กองก็เพื่อนเราก็บอกว่าคนละ30ค่ะคอล่าอ่ะคนละ30ทีนี้ คอล่าก็จะเริ่มแบ่งให้คนที่1ก่อนนะแบ่งให้คนที่1ก่อน โอเค คนที่1ใส่ไป ตรงนี้คนที่1เราจะวาดยังไงดี เราจะวาดให้มันดูสวยยังไงดีอ่ะคนที่1นี่ให้คนที่1นะคนที่1คนที่2คนที่3คนละ30นะแล้วก็คนที่4เหลืออีกแล้ว เหลืออีกแล้วนักเรียนตะกี้เหลืออะไรเหลือของกอง100ใช่ไหมแล้วก็แตกออกมาเป็นกองละ10แล้วก็ค่อยไปรวมกับกองละ10นี้ แล้วอันนี้นักเรียนพอได้กองละ10เสร็จปุ๊บเราแบ่งให้เพื่อนปุ๊บได้คนละ30นักเรียน อ่ะนี่30นะคนที่1คนที่2คนที่3คนที่4อ่ะก็เราเขียนด้วยปากกาสีเขียวก่อน กองละ10นะ1 2 30เมื่อกี้ที่เราบอกคนละ30ที่เราวงกลมสีแดงอะนะ1 2 3โอเค1 2 3นะคะแล้วก็นี้ก็คือ1 2คนละ3ได้เท่าไหร่เอ่ยตรงนี้ ได้30 60 90 120เอาได้120ไหน10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 110 120นี่ไงเหลืออีกทีนี้ทำยังไงเอ่ย อ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะทำยังไงคอลาจะมาขยี้ตรงนี้นิดหนึ่ง เมื่อกี้นะคะเราได้500หาร4นะคะก็คือ5กองของ100แบ่งให้เด็ก4คนตกคนละ1กองของ100ก็คือคนละ100นั่นเองทีนี้สีเขียวต่อสีเขียวเนี่ยเราได้ทั้งหมด13กองเห็นไหม เราได้13กองนักเรียน แล้วก็แบ่งให้เด็กกี่คน13กองเนี่ยจริงๆมันคือ130นะ เมื่อกี้เรานับได้130ป่ะ ตรงนี้นะ เนี่ย30 60 90 120 130แล้วก็130ของเราเนี่ยแบ่งให้เด็ก4คนตกคนละเท่าไหร่ ตกคนละ30ไง ตกคนละ30ใช่ไหม ตกคนละ30ทีนี้เนี่ยคอลาก็ถามพวกเราว่าถ้าคอลาให้โจทย์แบบนี้ไป130หาร4เนี่ย นักเรียนสามารถทำได้เร็วกว่า หรือว่า จะแยกเป็นแบบนี้ เพราะเราบอกว่าเอา13เลยคอลา หาร4 13ตรงนี้คือ13กองของ100เป็น13กองของ100ครับ เป็นไม่ใช่13กองของกลุ่ม10กองของ กลุ่มละ10 13กองของกลุ่มละ10ทีนี้เขาแบ่ง13กองของกลุ่มละ10แต่ที่เขานับเป็นกองค่ะนักเรียนตรงนี้นะให้เด็ก4คนก็จะตกคนละเท่าไหร่ คนละ30หรือว่าคนละ3กองของคนละ3กองของกลุ่ม10นั่นเองตรงนี้ก็จะเขียนได้ว่าเป็น3เขียนอธิบายเพิ่มเติม3กองของ3กอง 3กอง ของ3กองของกลุ่ม10โอเค เห็นไหมนักเรียนถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนจะเลือกอันไหนมากกว่าระหว่างนักเรียนจะเลือกอันไหนระหว่างเนี่ย130หาร4กับ13หาร4อันไหนหาได้เร็วกว่า ใช่ไหมนักเรียนก็จะเลือกอันนี้ได้เร็วกว่านะคะอ่ะทีนี้นิดนึงนักเรียนบอกว่า5หาร4ไม่ใช่ได้1นี่ค่ะล่ะมันมีเศษด้วยก็นี่ไงคะ5หาร4เนี่ย ได้1กองของ10นี่ไงเศษมัน71เศษ1กองของ100ส่วนอันนี้ก็เหมือนกัน130หาร4เนี่ยตกคนละ30ก็จริงค่ะล่ะแต่มันก็มีเศษเหลือ10นี่นะก็ใช่ไง <laughs> อ่ะ13หาร4นะคะก็ได้3เหลือเศษเท่าไหร่เศษเท่าไหร่เศษ1เศษ1อะไร1กองของ10นี่ไง นี่เศษมัน โอเคนักเรียนเลือกเอานะคะว่าจะเอาประโยคสัญลักษณ์แบบแรกหรือแบบที่2โอเค โอเคค่ะนักเรียนเรามาต่อกันเลยนะคะเมื่อกี้เศษนะเศษของกองละ10นะคะตรงนี้นะที่เหลือตะเกียเราจะทำยังไง เนี่ยเหลืออยู่10แผ่นคอล่าที่อยู่ในแพ็คเนี่ย1แพ็ค10แผ่นกับเนี่ย6แผ่นอีกคอล่าทำไงก็เหมือนเดิมเลยค่ะเพื่อนเราเอามารวมกันแต่ว่าก่อนที่จะไปรวมกับตรงนี้เพื่อนเราจะเอาออกมาจากแพ็คก่อนเนี่ย จะแบ่งกลุ่มตรงนี้ก่อนคลาขอใช้ปากกาสีเหลืองนะคะเขาแบ่งอันนี้ แบ่งกลุ่มนะแบ่งกลุ่มเหมือนเดิม แบ่งกลุ่ม แบ่งกลุ่มนะคะ กลุ่มละ1นะ กลุ่มละ1ได้กี่กลุ่ม จะได้กี่กลุ่มอ่ะมาดู นี่คอลาแตกตรงนี้นะคะคอลาแตกนะเอาออกมาจากแพ็คจาก10แผ่นใน1แพ็คก็จะได้เป็น1แผ่น2แผ่น3แผ่น4แผ่น5แผ่น6แผ่น7แผ่น8แผ่น9แผ่น10แผ่นโอเคนี่คือที่เพื่อนๆเราช่วยกันเอาออกมาจากถุงเห็นไหมกระดาษมันอยู่ในแพ็คเดียวกันค่ะนักเรียนมันมี10แผ่นใช่ไหมแล้วก็ทีเนี้ยเพื่อนเราเนี่ยจะแบ่งให้เพื่อน4คนเนี่ย ถ้าแบ่งให้เนี่ยแสดงว่าต้องมีคนหนึ่งคนใดเนี่ยได้10แผ่นส่วน3คนตรงนี้ไม่ได้นะคะเขาก็เลยต้องเอาออกมาจากถุงก่อนเนี่ยก็แบ่งกลุ่มกลุ่มละ1แล้วก็ค่อยเอามารวมกับตรงนี้เห็นไหมเขาก็ได้1แผ่น2แผ่น3แผ่นหรือเรียกแบบนี้ก็ได้1กลุ่ม2กลุ่มกลุ่มละ1นะ1กลุ่ม2กลุ่ม3กลุ่ม4กลุ่ม5กลุ่ม6กลุ่ม7กลุ่ม8กลุ่ม9กลุ่ม10กลุ่มก็10แผ่นเพราะว่ากลุ่มละ1แผ่นนั่นเองพอได้10กลุ่มปุ๊บ10นะคะ10กลุ่มนะคลาเขียนดีกว่าว่าได้10กลุ่ม จะได้10กลุ่มเย่ จะได้10กลุ่ม10กลุ่มตรงนี้นักเรียนเพื่อนของเราเอาไปรวม กับตรงไหน นี่ไง เพราะว่าอันนี้มันทีละแผ่นอยู่แล้ว เอา10กลุ่มมาบวกกับเท่าไหร่ เอา10กลุ่มมาบวกกับ6เอา10ตรงนี้นะคะนักเรียนมาบวกกับ6มาบวกกับ6แผ่นก็จะได้เป็น16นั่นเองหรือ16แผ่นหรือ16กลุ่มกลุ่มละ1เราก็จะได้16นะทีนี้พอได้16ปุ๊บเราจะเอา16เนี่ยค่ะนักเรียน แบ่งให้เด็กกี่คน แบ่งให้เด็ก4คนจะได้คนละเท่าไหร่ มาเขียนเพิ่มเติมนะคะเพื่อนเราก็จะบอกว่า16แบ่งให้เด็ก4คนหรือว่าหาร4แบ่งให้คนละ4แผ่น มาดูคนละ4แผ่น คนละ4แผ่นจริงไหม คนที่1ได้ไป4แผ่น คนที่2ได้ไป4แผ่น คนที่3ได้ไปเท่าไหร่ นี่ เราต้องเอารูป เราจะเอายังไงคอลาจะยกรูปนี้นะคะนักเรียนคอลาจะยก เนี่ยรูป2รูปนี้นะ รูปนี้นะเราจะเอารูปนี้นะไปอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะ เราจะเอารูปนี้นะ2แผ่นนี้นะไปวางใกล้ๆนะ โอเค เราก็จะได้ เขียนปากกาดำดีกว่า 2 แผ่นตรงนี้ไปรวมกับตรงนี้นะคะ ก็จะได้อันนี้คนแรกนะคะได้4แผ่น คนที่2ได้4แผ่น คนที่3ก็ได้ตรงนี้2แผ่น บวกกับตรงนี้อีก2แผ่นนะคะ ก็จะได้ ใช้ไปแล้วนะ คนที่3นะคะ คนที่3 คนที่3ก็ได้4แผ่นนะคะ แล้วคนที่4สุดท้ายเลยนักเรียนได้กี่แผ่น1 2 3 4ก็ได้4แผ่นเหมือนกัน คนที่4มาจับใส่ในตะกร้าเลยค่ะ สีเหลือง 1 2 3 4 1 2 3 4นะคะ 1 2 3 4ฝนตกนักเรียนตอนคอลาอัดนี้อยู่ ดูอาฝนตกด้วยนะคะ อัลลอฮุมะศอยบันนาฟีอันโอเค คนที่4ก็ได้4เห็นไหมนักเรียนไหนนับสิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16โอเคนักเรียน16เห็นไหมเหลือเศษไหม ไม่เหลือเศษเก่งมากแสดงว่าข้อนี้ แสดงว่าข้อ536ที่แบ่งให้เด็ก4คนเนี่ย มีเศษไหม ไม่มีเศษมาใส่คำตอบกันมานับกันว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยได้เท่าไหร่ อุ๊ย เด็กแต่ละคนได้เท่าไหร่134โอเคก็เราจะเขียนนะ คนละ134คนที่2ล่ะ ก็134เช่นกัน นะคะ134เช่นกันโอ้ย อ้าวหลุดค่ะนักเรียนขออภัย134แผ่น100คนที่3ก็ได้134แผ่นคนที่4ก็ได้134แผ่นเห็นไหมคะนักเรียน อัลฮัมดุลิลลาห์ข้อนี้ก็เลยตอบว่า กระดาษทั้งหมดมี536แบ่งให้เด็ก4คนคนละเท่าเท่ากันยุติธรรมเนี่ยก็จะได้ตกคนละ134แผ่น เอ๊ใช่หรอวิธีตรวจสอบนะคะให้นักเรียนเอา134เนี่ยไปคูณ4กันว่าได้536ไหมหรือไม่ก็นักเรียนมาบวกกันโดย เอา134บวก134พอเขียนใหญ่แล้วไม่สวยตลอดเลย ต้องซูมตลอดเลย 134บวก134บวก134นะคะ แล้วก็บวก134อ่ะไหนลองดูซิเอาหลักหน่วยก่อน4บวก4บวก4บวก4เป็นเท่าไหร่ เป็น16ใส่6ทด1ทดตรงไหนก่อนก็ได้ขอละทดตรงนี้ก่อนนะทดตรงไหนก็ได้ทดไว้ในใจก็ได้ต่อมาหลัก10สีฟ้านะหลัก10 30บวก30บวก30บวก30เป็น120 120บวกกับตรงนี้ เป็นเท่าไหร่120 10หรือว่า12 10นะ12 10บวก1ก็เป็น13 10 13 10ในที่นี้หมายถึง130นะอ่ะก็ละใส่30ก็เหลืออีกเท่าไหร่ เหลืออีกเท่าไหร่เหลืออีก1เหมือนกันทดไปทดไปทดตรงไหนก็ได้ ไม่รู้จำได้ไหมทีนี้มาดูหลักร้อย แล้วก็100 200 300 400แล้วก็ตรงนี้500เป็น536ที่คอลาบอก13 10คือแบบนี้ค่ะนักเรียน ไม่รู้ว่าจำได้อีกไหม13 10มีค่าเท่ากับ130นะเมื่อกี้ที่คอลาอ่านให้ฟังอ่ะ โอเค สรุปตกคนละ134โอเคอัลฮัมดุลิลลาห์ โอเคนักเรียนก็ไม่มีแล้วนะคะอันนี้คือเนื้อหาที่เพื่อนๆเรานะคะช่วยกันทำ คอลาอยากให้พวกเราเข้ามีตให้ได้มากที่สุดนะคะอ่านนี้เนื้อหาที่เราเรียนไปใช่ไหมมาดูเนื้อหาที่เพื่อนเขาเรียนไปเมื่อตอนเช้านะคะคอลาก๊อปปี้เป็น2นะเพื่อที่ว่าจะได้อธิบาย on demand ให้พวกเราด้วย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะนี่เลยเห็นไหมเพื่อนๆเขาเห็นไหมช่วยกันถกกันเลย เนี่ยมีของหลายคนนะคะแต่ว่าคอลาไม่ได้เขียนชื่อลงไปทีไม่รู้จะเขียนตรงไหนเห็นไหม แล้วก็อันนี้เป็นรูปอย่างง่ายนะคะ รูปที่คอลาชี้แจงให้ละเอียด เดี๋ยวรูปนี้คอลาจะมาอธิบายเพิ่ม on demand พรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ คอลาขอ จบการ present เพียงเท่านี้นะคะจบการสอนเพียงเท่านี้นะ โอเคเดี๋ยวรูปนี้อินชาอัลลอฮ์พรุ่งนี้นะคะ on demand สำหรับคนที่ไม่สามารถเข้ามีได้นะ โอเคค่ะเดี๋ยวจากเราค่อยรอนนะคะ อ่านดุอาก่อนเร็วซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ